เดี๋ยวเรามาเพาะแหนแดงกันนะคะ วันนี้ไปตักแหนแดงจากบ่อมานะคะ ก็ได้มานิดหน่อย ตอนนี้แหนไม่ค่อยมีนะคะ เนี่ย อันนี้ก็คือจะอยู่ในข้างๆบ่อ แล้วก็ตรงบ่อนิดหน่อย ยังไม่ค่อยแตกดีเท่าไหร่นะคะ ก็เอามาเพาะแยกค่ะ อันนี้จะเป็นน้ำประปาผสมน้ำฝนนะคะ ในกระมังอันนี้ อันนี้เพาะได้หนึ่งวันแล้ว เดี๋ยวเราจะเพาะอีก ถังหนึ่งนะคะ กระมังพลาสติกอีกถังหนึ่งแต่จะใช้น้ำบ่อนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็นน้ำบ่อนะคะ ตักจากบ่อหลังบ้านมา เดี๋ยวเรามาเติมใส่อีกนิดหน่อยค่ะ ให้มันมากกว่านี้นิดนึง อันนี้น้ำบ่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไม่มีน้ำอะไรผสมเลย เราก็จะเอาแหนแดงอีกกระมังหนึ่งมาใส่ตรงนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ จะเขียวมากเลย ก็เราใส่ลงไปเลยค่ะ วางตรงที่มีแดดส่องถึงนะคะ เขาก็จะแตกดีค่ะ ใส่ไม่มากเดี๋ยวเขาก็กระจายเต็มกระมังนะคะ ประมาณอาทิตย์หนึ่งเนี่ยก็จะเต็มกระมังแล้ว เนี่ยค่ะ อันนี้ต้นอ่อนๆ อันนี้ไม่ใช่แหนแดงนะคะ เป็นแหนจอกแหน มันมีผสมกันนะคะ ใน ใน ในบ่อจะมีผสมกัน ลองดูซิว่าน้ำแบบไหนจะเจริญเติบโตได้ง่ายกว่ากันนะคะ แต่คิดว่าคงเป็นน้ำบ่อค่ะ ถังนี้ก็เป็นถังกระมังพลาสติก ยี่สิบบาทนะคะ ซื้อจากร้าน ยี่สิบบาททุกอย่างมา เขาก็จะให้ไนโตรเจนสูงนะคะ แหนแดง เป็นใช้แบบเป็นปุ๋ยแบบสดหรือแบบแห้งก็ได้ แบบแห้งก็ยิ่งดี มีประสิทธิภาพมากกว่า อันนี้ไม่ใช่แหนแดงค่ะเนี่ย แต่ก็ไม่เป็นไรผสมผสมกันไป เดี๋ยวค่อยตักออก อันนี้ก็ผ่านไปอีกหนึ่งวันแล้วนะคะ ก็ยังไม่มีความเคลื่อนไหวอะไรมากมาย แต่เดี๋ยวเราก็ต้องใส่ปุ๋ยให้เขาอะค่ะ เป็นปุ๋ยคอก เราก็ต้องดูน้ำด้วยนะคะ เผื่อน้ำจะเสีย กระมังนี้เป็นวันที่สามนะคะ เริ่มจะแตกดีขึ้นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็มาใส่ปุ๋ยน้ำ คือปุ๋ย ปุ๋ยคอกคือปุ๋ยมูลวัวแช่น้ำนะคะ ไม่ได้เอาปุ๋ยมูลวัวแบบเป็นก้อนๆร้อยเปอร์เซ็นต์ เราแช่น้ำไว้ แช่ไว้ใส่ต้นไม้ต้นอื่นด้วยค่ะ เนี่ยก็มาใส่โรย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 เลยค่ะ เพื่อจะเพิ่มอาหารสารอาหารให้กับแหนแดงนะคะ อันนี้ก็คือสองวัน พอสองวันนะคะ กระมังนี้ ก็ใส่ไปเลยค่ะ เดี๋ยวเขาก็โต เพื่อให้อาหารเขามีอาหารในการเติบโตแตกไวขึ้นนะคะ เราต้องให้อาหารเขาหน่อยนึงค่ะ เดี๋ยวก็แยกขยาย บางที่เขาก็ขายได้นะคะ แต่นี้ลองลองแยกดูก่อน เดี๋ยวจะเพิ่มอีกหลายๆกระมัง เขาแตกง่ายค่ะ เทให้หมดเลยเนี่ยค่ะ ก็จะมีขี้วัวเศษๆขี้วัวอยู่ ใส่ไปเลยค่ะ ปุ๋ยชั้นดีของเขาเลยนะคะ อาหารชั้นดีของเขาเลยค่ะ